สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับน้าซานครับผมทริปนี้มาเข้าหมายวันหยุดอีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมทริปนี้จะรอดไหมนะฮะวันนี้ขอตั้งมุมกล้องนี้แล้วกันนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นดูครับจะได้เห็นนะซานวัด ไซส์ใหญ่ๆให้โชว์ให้ดูด้วยนะครับ ติดตามชมครับ พร้อมหรือยัง เอาเลยหย่อนเลย
ว่าง่ายๆนะ
ซานหย่อนละ
ง่ายๆนะ
ไหน
นี่อย่างหน้าตัวนี้เนาะ เอาไปไกลน้อยตัว
ซานหย่อนเลย หย่อนก่อนเลยฮะ ให้ก่อนเลย เห็นไหมไม่เห็นนี่หว่า <laughs> ไม่เห็นนะซานเดี๋ยวขอตั้ง
กล้องนะ
ตกไปเครื่องละ ตกไปอันนึงอะกล้องอะ โดนยัง ติดอ่ะ ติด ลุ้นดู ให้นะซานก่อนเลยฮะเป็นคลื่นอะไรวะ
เป็นคลื่นเนี่ย
วันนี้นะเทิงขอชิวๆนะครับผมนะ วันนี้ตกปลาคงไม่ได้เอาไปขายครับเพราะว่าที่เทิงเขามีเทศกาลนะครับ <laughs> แข่งเรือนะฮะ นะเทิงกับน้าซานหนีมาตกปลา เอาไหม
ไม่
เอาไหม เอาอยู่ครับเอาอยู่ เฮ้ยมันคลื่นอะไรวะ
เอาแต่ไปกิน
ลุ้นดูครับ เงียบเลย การโดนไซส์ใหญ่เลยฮะตัวแรกของนักซานใหญ่เลย นี่ฮะ มาแล้ว
สวิงก่อนเอาสวิงก่อน
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด มันมาช้านี่เห็นไหม
แต่ผอมอ่ะ
เอ้ย
โอ้
เรียบร้อย
งั้นผอม
ไม่รู้ดิ
ตัวใหญ่แต่ผอม มีแต่หัว
หัวโต นึกว่ามีแต่ปลาช่อน หัวโต ปลากดหัวโตก็มีเนี่ยโอ้ยนะเทิงเจอไซส์เล็กทริปนี้เราไม่ได้ไปขายทริปนี้เราจะเก็บไว้กินนะครับ ย้อนต่อทริปนี้ขอชิวๆนะครับ ไม่เน้นทำเวลา ไม่เน้นแต้มนะฮะ เน้น อ้าวขาดได้ไง เน้นผลงานทริปนี้ ตัวแรกไซโบเลยนะครับนะซาน ไซส์สวยครับนะซานเจอแต่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ฮะ เอ้ย ของเราเจอแต่ไซส์เล็ก
ก็ได้แต่5 โลนี่ว่ะ
อุ้ยติดเบ็ดมือ ไซส์เล็ก โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไซส์ไม่ใหญ่นะ เห็นไหม ไซส์เล็กอ่ะ ขอย้อนเบ็ดมือก่อน ไซส์ไม่ใหญ่เลย
เนาะ
เอาเหรอ
โอ้
เฮ้ยมันอยู่ไหมแบบนี้เปล่า ติดเลย เบ็ดมือไม่เอาเว้ย เก็บก่อนครับ พาไปติด เอ้าติดตั้งแต่เมื่อไหร่ เนี่ย นึกว่าติด โหน
เอาเข้าวะ
ดูดิ โดนแล้วเห็นไหม
มาโดน
โอ้ แปลกวันนี้ โดนโอ้โหกดสวย สวยสวยอ่ะ
โอ้ยเป็นอี้วะ
สวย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 
งูก็ได้
โดนไหมโดนไหม
โดน
ไซส์ใหญ่แน่นอนเลย
สวย
ไซส์สวยอ่ะ บอกแล้วหมายนี้มีไซส์สวย เริ่มมาแล้ว มาแล้วครับหมายนี้ โอ้ กดเลยอ่ะ กดเมื่อกี้กด นี่อุ้ย เฮ้ยมันอาจารย์มันแบบไซส์ใหญ่เว้ย
อะไรวะ
ดูหมายนี้ครับผม
ก็ขาดเหรอ งาน
งานจีนนะ
ที่5 กรัม
ต้องขออภัยนะครับช่วงนี้งาน แนวตีเหยื่อปลอมนะฮะน้าเทิงไม่ค่อยมีเวลานะฮะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเราต้องขับรถตะเวนไปตะเวนไปทั่วนะครับเพื่อหาหมายสำรวจหมายนะฮะ เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็หมายมันไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ตั้งแต่เขาทำ ฝายกั้นน้ำนะครับ หมายตกปลาเริ่มหายาก ปลาช่อน โด ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ มาละมาละ โอ้ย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  นะซานเจอแต่ไซส์ใหญ่ๆอ่ะ นี่เห็นไหม โอ้ยหิ้วขึ้นก็ได้นะซาน
ขาดความกินวิท
นี่
<laughs>
นะซานหมาน
หัวคิ้วหัวมาเข้ามินเนี่ย เนี่ยรุดเลยเหรอหันก็
นั่นเห็นไหม
ข้าเป่าสิ่งกันไหนเรียบร้อยแล้วนะ
หย่อนเบ็ดมือด้วย น้ำตื้นซาน ตั้งแต่เขาทำฝายกั้นนะครับผมนะ มันก็เลย หาตัวยากมากปลาช่อนปลาชะโดกระสูบนะฮะหมายก็หายไปเลยนะฮะ แปลก นะเธอก็ยอมนะครับเรื่องตีเหยื่อปลอมนะครับ ก็ลองมาเปลี่ยนแนวแบบนี้ฮะ ต้องขออภัยด้วยถ้าแฟนๆแนวเหยื่อปลอมแนว เหยื่อปลอมตีหนอนเดินหนอนฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ ยอมช่วงนี้ยอมโอ้ติดนี่เอง ถึงว่า เอ้าเบ็ดมือโดนนี่หว่า
สองตัวนะ
โอ้ยโดน ไซส์เล็ก กำลังขึ้นมา ไกลเลย โดน
นั่นเอาดีของแท้นั่น
โอ้ยโอ้ย
นี่นั่น
เซโบนี่ว่า โอ้โห นี่
โอ้ติ้วเลย
โบสองตัวเลย นี่ฮะเมื่อกี้ได้ตัวไม่มีคลิป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบ็ดมือเอาเมื่อกี้ ลากไปเลยอ่ะ โอ้ ไม่ทันครับผม นี่เบ็ดมือลากไปเลยนะฮะ โยนไกลนิดนึง
แจกแจกแจกสิวะ
<laughs> เอ้ยเบ็ดมือลากไปเลยเมื่อกี้
เสียลง
<coughs>
นี่วะ
นี่โดน
เอาดีวะของเขาอยู่มาเล็ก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 นั่น แค่เอาแต่แล้วแก ปล่อยให้มือละเอียด
ทริปหนึ่งไม่ต่ำกว่า3 โลครับผมท่านผู้ชม วันนี้ ขนาดเป็นวันที่ ขี้เกียจนะเนี่ย มาเป็นคู่นะชาญเฉยๆอย่างไม่ได้วันนี้3 โลต้องมี <coughs> มีตอดอ่ะ มีตอดแต่ไม่เอา โอ้ยโดน นี่ ไซส์เล็กก็เอาครับ ขอเก็บ
เป็นไงว่าไม่หรอหลุมปุ่นเตียวเคยจอมก็อย่ามาผมวะ
โอ้โห ไซส์ใหญ่
พอแล้วเดี๋ยว
อึ๊บเอ้ย
แต่มือแต่ จู้อยู่แห้งกว่า
<laughs> ยอมเลยท่านผู้ชม โอเคครับทริปนี้ แห้วไม่แห้วเนาะ ไม่แห้วโอ้โหดูผลงาน
นิดหน่อยคนละนิดหน่อย
นิดหน่อยคนละนิดหน่อย
กับข้าว
กับข้าวครับผมนี่ครับทริปนี้ของน้าซานนะครับ สวยๆของน้าเทิงนะครับ ก็ ถือว่า ไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่ เยอะนะครับนะได้คนละ
2 โลกว่า
โล2 โลนะครับผมนะทริปนี้ แต่นะเทิงได้ไซส์โบโบอยู่นะ นี่ครับไซส์สวยๆของน้าซานก็ได้ครับไซส์โบโบก็ได้ได้คนละ 2-3 ตัวนะครับผมนะ โอเคเจอกันใหม่ทริปหน้าครับทริปนี้สวัสดีครับโอ้โห ไป กินเหล้างานแข่งเรือดีกว่าครับผมวันนี้แห้วนะฮะวันนี้จบทริปเร็วหน่อยนะครับครึ่งวันนะครับผมนะ เจอใหม่ทริปหน้าครับผมท่านผู้ชมทริปนี้สวัสดีครับขอนะเทิงกับนะซานไปอาบน้ำเดี๋ยวแต่งตัวมาจิบเบียร์ดีกว่า จิบเบียร์ดีกว่าเนาะนะซาน อ๋อโอ้ <laughs> ดูดิ โอ้